อันนี้เราสิไปสิไปสิไปอันซันสิไปซีฮึง ออกมา ออกจากโรงงานมาต้องมาขึ้นมารอรถเมล์ออกจากโรงงานต้องมารอรถเมล์เพื่อที่ไปขึ้นรถไฟ เจอกันอันซันซีฮึงนี่รถเมล์มาแล้วนะสามขีดสองบ่มีคนจักคน เบิดรถเบิดรถนี้คนเดียวตอนนี้เราสิขึ้นรถเมล์ไปไปไปขึ้นรถไฟนะครับเบิดรถนี้คนเดียวนะครับ ไปไปขึ้นรถไฟต่อ เบิ่งเบิ่งเงินในบัตรก่อนว่ามันเหลือจักบาท
안녕하세요. 충전할 금액을 선택해 주십시오.
เชี่ยเหลือสองร้อยเหลือสองร้อยวอนบ่มีเงินเติมนะครับ ต้องใช้ เอ ที เอ็ม ต้องใช้บัตรที่ เอ ที เอ็ม เอา บัตรนี้ก็ใช้ได้ เอ ที เอ็ม ก็ใช้ได้ ติ๊กรถไฟได้ ขึ้นรถไฟรถเมล์ได้ มีเงินบ่มีเงินก็ใช้ได้
환승입니다.
เพราะอย่ามันไปหักทีหลัง เพราะอย่ามันไปหักทีหลัง ไปขึ้นรถไฟย่างต้องย่างลงไปอีกมันก็ต้องย่างลงมาบัดนี้ก็ต้องย่างลงไปอีกสองชั้นรอรถไฟ รถไฟฝั่งพู้นไปแล้ว รถไฟฝั่งพู้นไปแล้วเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้รถไฟฝั่งพู้นไปบัดนี้รอขึ้นฝั่งนี้ รถรถไฟกำลังมานะเราสินั่งเราสินั่งจากนี่จากดงมัก <laughs> มาวอนจินเจนี่ แล้วเราสิไปเปลี่ยนรถไปเปลี่ยนรถวอนจินเจ รถไฟกำลังมา ตอนนี้ ตอนนี้ถึง ถึงสถานี ถึงสถานีวอนวอนจินเจ ตอนนี้ถึงสถานีวอนจินเจเราสิไปต่อรถอีก สิไปต่อรถอีกรอบหนึ่ง สิไปต่อรถรถไฟอีก ย่างไกลอีหลีไปขึ้นรถย่างมาต้องย่าง ขึ้นไปขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไปทางเทิงอีก ซับสลับซับซ้อนชิบหาย ไป ขึ้นบันไดเลื่อนต่อ ขึ้นบันไดเลื่อนต่อ เพื่อไปขึ้นรถไฟอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ ตอนนี้อยู่สถานีนี้ ตอนนี้อยู่สถานีนี้วอนจินเจ วอนอินเจ ต้องนั่งรถไฟมาอีก มาถึงหม้องนี้ มาถึงโออิโด ถึงโออิโด มาเปลี่ยนรถไฟอีกสายหนึ่ง มาเปลี่ยนรถไฟอีก มาเปลี่ยนรถไฟอีก อีกคันหนึ่ง แล้วก็ต่อมาลงนี่ ต่อมาลงไอ้อันซัน อันซันแล้วก็ต่อ ต้องต่อรถเมล์อีก เย็ดโด้ ชีวิตกู รถมาแล้ว ขึ้นรถก่อน ขึ้นรถก่อน รถมาแล้ว โอ้ น้ำลงว่ะ
이번 역은 월 곤, 월곤역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. This stop is Wolgok. Wolgok. The station number is K two six zero. The doors are on your left.
เมื่อกี้ เมื่อกี้เปลี่ยนรถอยู่ อั่น โออิโดแล้ว ลืมบอก เมื่อกี้เปลี่ยนรถรอบหนึ่งแล้วเมื่อกี้นี่ เปลี่ยนรถไฟอีกรอบหนึ่งอยู่โออิโด เพื่อต่อมาอันซัน มาขึ้นรถอีกคันหนึ่ง ไปใกล้ฮอดแล้ว ตอนนี้ ตอนนี้ลงรถไฟแล้ว ลงรถไฟจาก ลงรถไฟอยู่ยอก อยู่ยอกอัน อัน อันซัน เราสิไป ไปขึ้นรถเมล์ต่อทีนี้ เราไปขึ้นรถเมล์ฝั่งพู้น เราต้องลอดใต้ทางไป ข้ามทางนี้ไป ข้ามไปขึ้นฝั่งพู้น ยาวไกล ย่างเข้าตลาดก่อน ย่างไปตลาดไปหาซื้อ อั่น ไปหาซื้อไอ้เนื้อไปก้อย หาซื้อเนื้อไปก้อยก่อน แต่ว่าสิ่งที่เซ็งที่สุดคือตอนนี้นะ มาถึงแล้วลืมกุญแจห้องนะ ลืม ลืม ลืมกุญแจห้อง แล้วกูสิเข้าห้องจั่งใดบัดนี้ โคตรเซ็งเลยตอนนี้ เฮ้อ เอ้อ ย่าง ย่างเข้ามาซอยนี้แม่งบ่มีเกาหลีเลย มีแต่พี่จีนอย่างเดียวเลย ร้านอาหาร ร้านกับข้าว ขายของ มีแต่ของจีนเบิด บ่มีเกาหลีเลย ไอ้เหี้ย กูเข้าผิดซอยแล้ว หาซื้อเนื้อมัน มันบ่งามแหม หาซื้อเนื้อแหมตอนนี้แหม มันบ่งาม อยากได้เนื้อ เฮ้ย เห็นรถกูวะ เห็นรถเจ้าของวะ เห็นรถเจ้าของวะตอนนี้ เห็นมอไซค์เจ้าของ มอเตอร์ไซค์เจ้าของ คันนี้แหละคิดฮอดคันอยู่บ้านเลยไอ้เหี้ย ลงรถเมล์ละ ลงรถเมล์ เอาย่างไปอีก ย่างเข้าในหมู่บ้าน เดี๋ยวแวะซื้อน้ำก่อน หิวน้ำแฮง แวะซื้อ มินิมาร์ท ซื้อน้ำละ น้ำกระป๋องหนึ่ง มันเป็นน้ำอิหยังบุ คือจั่งเบียร์ผลไม้ เบียร์ผลไม้นี่แหละ มันสิมีแอลกอฮอล์อยู่หน่อยหนึ่ง พู้นบ้านเขาอยู่พู้น ห้องอยู่พู้น แถวนี้ แถวนี้มันสิเป็นบ้านพัก บ้านเช่า อพาร์ตเถอะ อย่างขี้ขี้ก็เดือนหนึ่งก็ เกือบสามแสนอะ เดือนหนึ่งเกือบสามแสนนะ รวม อันนี้รวมค่าน้ำ ค่าไฟมั้ง คันบ่รวมค่าน้ำค่าไฟนี่สองแสนหก อันนี้ห้องอันนี้เดะ ห้อง เจ้าของเดะ ถึงห้องแล้ว แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเขาสิด่า บาย